ครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ วันลอยกระทง ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ วันนี้ก็แวะมาเล่นกับเด็กน้อยสายบวกนะครับ ไปทางไหนแล้วครับนี่ ไปนู่นแล้วครับ ฝั่งทางนู้นน้องยูโรนะครับ น้องยูโร อ่ะมานี่อ่ะ อ่ะ เร็ว เมื่อกี้เดินมาน่าจะยังไม่เห็นกันนะครับ เห็นเอาแต่หัวเขาคนอยู่นั่นแหละ มานี่มาออกกล้องกันเร็วมา มา เดี๋ยวเร็ว เออ เออ ออกกล้องกันแล้ว เร็ว เร็ว ดูหางครับ หางอย่างเท่ครับ หางสีส้ม มานี่มา มา เร็ว อันนี้ เออ เออ มานี่มา เร็ว ปุ่นไก่มาแล้ว ไปไล่ไก่กันไป ไป ไก่เข้ามาในคอกเราไป ไป เร็ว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  ไป เออ เออ สวัสดีแม่ เอฟ ซี แล้ว เร็ว เร็ว คุณไปเล่นกับน้องคุณไป น้องรออยู่คุณน่ะ ไป เร็ว ฝั่งทางนู้นก็ถูหลังให้กันแล้วครับนู่น โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูน้องน้ำว้านะครับ เดี๋ยวพาไปดูความน่ารักของน้องน้ำว้าด้วยนะครับ
เอาทำไม
เออเออยัง ฮะ นี่ครับ น้องน้ำว้าช่วย พ่อควานกวาดคอกนะครับ ครับดูน้องน้ำว้าช่วยพ่อควานกวาดคอกครับ ตามครับ ขี้เล่นนะครับ ขี้เล่นขี้อ้อนนะครับ ดูตามอย่างเดียวเลยนะครับ เบียดครับ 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 ดูสู้ครับสู้ จักเดือนอะไรนี่ลูกพี่ลืมแล้วเลย จักมือละ สองเดือนบ่
สองเดือน
อ๋อถามมึง
ผม ช่างซึ่งเนี่ยผมไม่วะ ใส่ถือยา ยาบำรุงเขาว่างันดิ แล้วก็บีบ ลงเลย
นี่ เพิ่น พี่สาวน้องพอใจครับ พูดตามคนดีดี บุญไปพูดไป บุญ ไป ส้นที่มีเห็นไป ไป
มานี่มา
ไป
นี่เร็ว เอ้ยพี่กูเฟดแล้วนี่
ครูแฝดใส่
กูเฟดน้องตุลา
แน่นอน
เขากำลังประชุมกันอยู่
ฮะ
เขากำลังประชุมอยู่
จัดตัว เอ้เหรอ
อ่านอ่านเสียแก่มันมา
โอ้ <laughs> โอ้ ตัวบวกเลยวะอู้แน่นอนดีๆวะ
บ่เล่นน้ำมือจังสีวะ
บวกเลยแหละ กัน ถ้ารองเท้าไม่ดีนี่ขาดนะครับเมื่อกี้ เหยียบรองเท้าเลยครับเกือบล้มเลยครับ
บ่เล่นน้ำมือจังสีตาก็
ยี่โดนบวกครับ
อ่านใน YouTube มาจริง เสร็จเก็บใหม่มาก
แต่ว่ารอรออยู่เป็นบ่
นะ
รออยู่เป็นบ่
รออย่าง
รอเขาเว้ากันก่อนแม่นบ่
อืมเขาประชุมนี้ บอกเป็นว่านะ ตัวใดเขาก็บ่มาดอก ถ้ามาแบบบ่มีนมมันก็บ่มาดอกเฮ้ยถ้ามาแบบบ่มีนมมันก็มาอยู่ ถ้ามาแบบมีน้ำนมให้กินน้ำมันก็บ่มาดอก ว่าเขาอาจจะ ญาติต่างเขา บ่มีนมกิน พาร์ทเนอร์ใหม่
น้าเด้ดิ ลิ้นดี หูหนา น้ำตาลจังซี่วะนี่ แล้วก็นั่นน่ะคือพอพอ พอใจ
อืม
คือกันแฮงอีหลี
หมายเลขสิบเอ็ด
เออได้กันเบิดเลยหนัง อิหยังทุกอย่างน่ะ คือพอขนาด
เนื้อแก้มมันเป็น
อืม มักเก่าติ
อืม หน่อยมันมาคือสี
เย้
หน่อยมักเก่ามักถูอยู่
โอ้ย เออเสียง อ่า
หาช็อตเด็ดๆลงคลิปสั้นโอ้ ง่ายกว่า เอาหลายวัน
มีเห่าปะ
เออ
โอเค
อืม
อืม
เอา ถ้าไปกวดยา
เบิ่งคือเหาบ่ค่อยหลาย บ่มีเลย
อืม กลุ่มยา
โอเคครับ คลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ก็เอาคลิปน่ารักน่ารักมาฝาก เอ่อ ความน่ารักมาฝาก ดูเพื่อความคลายเครียดนะครับ คลิปผมเป็นคลิปคลายเครียดนะครับ คลิปความน่ารักของน้องช้าง ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ เอ่อช่อง ช้างไทยพลายมุกกับ ครอบครัวพายพรชัยกับน้องน้ำตาลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ